สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม มีข่าวอัปเดตอะไรเนี่ยมารอติดตามกันนะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ โอเคโห วันนี้บอกก่อนเลยข่าวเพียบแน่นอนนะดูในดูในดูในเป็นตอนๆก็ได้นะครับผมก็ผมทำเป็นเอ่อผมทำเป็นตอนๆไว้ให้นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเนาะผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ก็สามารถกดดูได้ใน description ข้างล่างเลยนะสนใจตอนไหนก็กระโดดข้ามไปข้ามมาดูเป็นตอนๆได้นะครับผมหรือว่าจะดูรวดเดียวจบก็ยินดีนะครับผมอ่ะโอเคข่าววันนี้นะ บอกว่าพอชนะเตรียมที่จะรั้งเมสันเมาท์ให้อยู่กับทีมต่อไปหลังจากในกรณีที่ว่าถูกแต่งตั้งแล้วอ่ะเนี่ยนะคะจะเป็นไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมแล้วก็เชลซีมีแผนจะดึงมอยเซสไกเซโดไปเล่นคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสด้วยนะอ่ะแล้วก็อีกข่าวนึงนะครับผมสำหรับแฟนๆเนย์มาร์เนาะที่ลุ้นให้เนย์มาร์มาเชลซีน่าจะหมดโอกาสแล้วนะเนี่ยค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนช่องนะครับผมตอนนี้ก็เปิดเป็น Super Chat แล้วก็ Super Sticker แล้วนะครับผมก็อยากสนับสนุนช่องก็ยินดีนะครับโอเคอ่ะไปก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไปด้วยก็ฝากไปด้วยกับ อันนี้เลย A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มี plan หาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยนะมีทั้งแบบช่อแบบกระเช้าแบบตะกร้าแล้วก็รับจัดงานนอกสถานที่ด้วยนะครับผมทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอด A Ray of Sunshine แล้วก็ติดตามในติดเอ่อ Instagram นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมอ่ะฝากไปด้วยนะครับโอเคอีกอันนึงนะครับผมสั้นๆ Balo Organizer นะใครมี plan จะจัดงานอีเวนต์นะครับผมก็ทักไปได้เลยไซส์เล็กกลางใหญ่ทำได้หมดเลยนะครับผมงาน private party งานเลี้ยงบริษัทนะครับผมงานคอนเสิร์ตงานแต่งนะหรือว่าจะเป็น live streaming นะกิจกรรม ดี ไอ วาย ทำได้เหมือนกัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยทักไปได้เลยนะครับผมแฟนเพจบาลัวแล้วก็ ไลน์ แอดบาลัวนะครับโอเคอ่ะทีนี้ ไปเริ่มข่าวของเรากันเลยแล้วกันนะเริ่มกันที่ผลบอลเมื่อคืนก่อนนะครับผมเมื่อวานมีนัดตกค้างเนาะระหว่างนิวคาสเซิลกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็เป็นเอ่อสุดท้ายเนี่ยทั้งสองทีมทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรกันไม่ได้นะครับผมก็เสมอไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้ว การการที่เสมอเนี่ยมันคือการที่ได้นิวคาสเซิลเนี่ยได้แต้มเพิ่มนะเออแล้วก็ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยยืนยันและการันตีแล้วว่าได้ไปเล่น ยู ซี แอล แน่นอนนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยมั้งเออก็อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าซีซั่นหน้านิวคาสเซิลเนี่ยถ้าไปเล่นใน ยู ซี แอล แล้วจะจะเป็นยังไงผลงานจะเป็นยังไงแต่ เหมือนข่าวที่ผมดูมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันคือเหมือนนิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีค่าสัมประสิทธิ์อะไรในการเล่นยุโรปมาเลยนะครับผมในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะเลยทำให้อาจจะต้องไปอยู่ในโถสี่เนาะซึ่งอาจจะลุ้นเจอกับทีมหนักๆผลงานหนักๆก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับนิวคาสเซิลนะโอเค อ่ะทีนี้ พอข่าวจากนิวคาสเซิลผ่านไปทีนี้เข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับผมก็เริ่มกันที่ข่าวของเบอร์โดบาเดชิลก่อนนะครับผมก็อย่างที่บอกไปในไลฟ์หลังเกมเมื่อวานนะว่าแบบเออที่ไม่ได้ลงเนี่ยเพราะเจ็บนะครับผมแล้วก็มีข่าวล่าสุดจากนิชาคิงเซล่าแล้วก็นาธานคิสซิ่งของ ซี เอฟ ซี New Page บอกว่า แผนการนะครับผมของมาริโซโปเชติโน่เนี่ยตอนนี้กำลังประสบปัญหาเนาะเพราะว่าเบอร์โนบาเดชิลเนี่ยน่าจะได้เล่นอีกทีเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงต้นฤดูกาลหน้าเลยนะเพราะมีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบนะครับผมแต่บาเดชิลเนี่ย ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเข้ารับการผ่าตัดหรือเปล่านะครับผมซึ่งเขาอาจจะต้องพักประมาณ สี่ เดือนเลยนะซึ่งในกรณีนี้นะครับผมการที่บาเดชิลเจ็บเนี่ยอาจจะทำให้ในซีซั่นหน้าเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้กับรีวายโควิลอ่าที่เขาเรียกนะมีฟอร์มที่ดีกับไบรตันอยู่ตอนนี้ในการยืมตัวนะอาจจะเป็นแบบช่วงเวลาที่โควิลเนี่ยน่าจะได้เก็บประสบการณ์นะหลังจากที่กลับมาแล้วก็สร้างความประทับใจในการยืมตัวที่ไบรตันนะครับผมแล้วก็โควิลเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับโปเชติโน่ด้วยนะก็คาดว่าจะได้รับการผลักดันนะถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษในซีซั่นหน้าด้วยเหมือนกันนะเอออ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ทีนี้นาธานกิซิ่งนะครับผมของ ซี เอฟ ซี New Page อยู่ในเครือจารุก้าดิมาซิโอนะบอกว่าบาเดชิลเนี่ยคาดว่าจะพักอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับผมเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบแต่ยังไงก็ตามเนี่ยยังหวังว่าจะกลับมาได้เร็วกว่านี้นะเพราะว่าเขาจะไม่เข้ารับการผ่าตัดและอยากจะให้หายเองมากกว่าแล้วก็ตอนนี้ยังใช้ไม้ค้ำในการเดินอยู่นะครับผมอ่ะก็สรุป ก็คืออ่ะพักประมาณ สามถึงสี่ เดือนนี่แหละจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดไม่รู้นะครับผมแต่ก็ในช่วงที่เจ็บเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะที่รีไวโควิลเนี่ยเออแบบกลับมาจากการยืมตัวแล้วน่าจะได้ลองทีมของพอชไปเลยเนาะเออก็เดี๋ยวรอดูว่าช่วง pre-season ผลงานจะเป็นยังไงแล้วช่วงต้นซีซั่นถ้าได้ลงเล่นจริงๆกับทีมชุดใหญ่ผลงานจะเป็นยังไงกับรีไวโควิลนะครับ อ่ะโอเคจากข่าวกองหลังตัวเจ็บผ่านไปนะแล้วก็แวะพูดถึงพอชไปแล้วนะครับผมทีนี้อ่ะหลังจากนี้ก็มีพูดถึงพอชอีกอันนึงนะอันนี้เนี่ยโรมาโน่โอ้โหวันนี้โรมาโน่เหมือนรักเชลซีนะร่ายยาวพูดเกี่ยวกับเชลซีเยอะมากเลยนะเริ่มต้นของพอชก่อนนะครับผม โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเอาจริงๆนะเราไม่สามารถควบคุมการประกาศการแถลงข่าวของสโมสรได้หรอกนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่บอกได้คือโปเชติโน่ตกลงทุกอย่างแล้วแล้วเขากำลังจะเซ็นสัญญาและกำลังจะเซ็นสัญญากับทำคะแนนมี plan ที่จะเรื่องของการดูว่าจะเซ็นสัญญานักเตะคนไหนด้วยเหมือนกันนะอ่านี่คือสิ่งที่โรมาโน่พูด เสร็จแล้วรอประกาศแล้วก็ตอนนี้มี plan มองหานักเตะที่จะเซ็นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์แล้วด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ทีนี้เนี่ยนอกจากมองหานักเตะคนใหม่แล้วใช่ไหม โรมาโน่ยังพูดเสริมอีกนะครับผมว่างานของพอชนะอีกอันนึงเลยที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือต้องการที่จะเก็บเมสันเมาท์ไว้กับทีมนะครับผมเขาบอกว่าเพราะอะไรเพราะว่า พอชเนี่ยชื่นชอบในตัวของเมสันเมาท์มากๆนะครับผมแล้วพอชเนี่ยจะเป็นคนแรกๆเลยนะที่จะสู้เพื่อจะเก็บเมาท์ไว้ที่เชลซีนะครับผมแต่ความจริงในตอนนี้เนี่ยมันยังตกลงกันไม่ได้เลยในเรื่องของสัญญาใหม่นะแต่มีการพูดคุยกับแหล่งข่าววันนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับผมในการขยายสัญญาเมาท์ออกไปเพราะว่าในหลายอย่างมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้นแล้วด้วยเหมือนกันโอ้โหก็ อ่ะน่าหวั่นใจแต่ก็อ่ะก็ลองให้พอชได้ลองหน่อยแล้วกันเออลองหน่อยก็ได้ขายโปรเจกต์หน่อยว่าเอ้ยอาจจะมีอนาคตกับทีมนะอาจจะปั้นให้เป็นเออใครนะคริสเตียนเอริกเซนคนใหม่เลยก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าตอนนี้ใจเมาท์ยังอยู่กับทีมหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าอ่ะไม่อยู่แล้วจริงๆก็วิถีทางของฟุตบอลอาชีพนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปไม่รู้จะไปอาร์เซนอลไปเล่นคู่กับเดคเคนไรซ์ตามข่าวเมื่อวานหรือเปล่าด้วยซ้ำก็ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าพอชมาแล้วเนี่ยจะกล่อมเมสันเมาท์ได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็อย่างที่บอกนะผมว่าแฟนบอลหลายคนอยากให้น้องอยู่นะเออเพราะยังก็เป็นลูกหม้อของสโมสรนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะโอเค ทีนี้เนี่ยโรมาโน่เนี่ยยังพูดถึงเรื่องของการเสริมนักเตะด้วยนะครับผมการขายนักเตะการเสริมนักเตะนะโรมาโน่เนี่ยบอกว่า ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกได้เกี่ยวกับเชลซีนะมันสำคัญมากที่สุดในช่วงการขายนักเตะนะเพื่อจะเคลียร์สถานการณ์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาแล้วก็ต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมไปจนถึงช่วงปลายเดือนมิถุนาเลยด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็ต้นเดือนต้นเดือนกรกฎาเนี่ยพอหลังจากนั้นนะจะเริ่มเข้าเขาเรียกนะเริ่มเข้าหาเป้าหมายที่ต้องการจะซื้อในตลาดซัมเมอร์นะก็เหมือนประมาณว่า ก่อนที่เราต้องจัดการเรื่องบัญชีให้ครบก่อนนะถ้าพูดตามเราต้องจัดการเรื่องบัญชีให้ให้เสร็จภายในสามสิบมิถุนาถูกไหมเพื่อจะเขาเรียกสรุปยอดสรุปงบเออประมาณนั้นเพราะฉะนั้นการขายนักเตะออกไปให้ให้ทันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วยช่วยในเรื่องของเออเขาเรียกนะสมุดบัญชีเออแบบพวกเรื่องของการเงินของสโมสรให้มันดูดีขึ้นก็ได้นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าหนึ่งกรกฎาคมไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เราเดินหน้าละ เดินหน้าซื้อนักเตะใหม่จนแบบจนจบเขาเรียกนะจนจบตลาดเลยก็นั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคอันนี้ค้างอยู่ที่รูปชีคใช่ไหมทีนี้เนี่ยอ่าโรมาโน่เนี่ยก็มีการพูดถึงรูเบนลอฟซัสชีคด้วยนะครับผมบอกว่าการเจรจาเนี่ยยังดำเนินต่อไปในเบื้องหลังนะครับผมลอฟซัสชีคที่จะไปที่มิลานนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับผมและเชลซีกับมิลานเนี่ยกำลังเจรจาเกี่ยวกับค่าตัวนะครับผมแบบถาวรจะไม่มีการยืมตัวนะจะเป็นการย้ายแบบถาวรเท่านั้นนะครับผมซึ่งชีคเนี่ยก็อยากจะย้ายไปเล่นที่เซเรียอากับมิลานด้วยเหมือนกันเออ เอาก็ ก็หวังว่าผ้าป่าจะไม่คว่ำนะเออเออก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่สิ่งที่จะโชคดีของของชีคอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคือเมื่อวานเนี่ย มันมีการตัดสินแล้วนะครับผมเออตัดสินแล้วนะว่ายูเวนตุสเนี่ยผิดจริงนะครับผมผิดจริงแล้วก็ที่จะอะไรนะเรื่องของการตกแต่งบัญชีนะก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยโดนตัดสิบแต้ม พอโดนตัดสิบแต้มเสร็จเนี่ยตอนนี้น่าจะตกมาอยู่ที่อันดับที่เจ็ดนะครับผมพอมันตกมาเนี่ยมันทำให้มิลานที่ตอนนี้ลุ้น top four อยู่ก็ขึ้นไปเลยเว้ย เออก็ขึ้นไปเป็นก็ขึ้นไปอยู่ใน top four เลยก็คือลุ้นที่จะไปเล่นไปเล่น ยู ซี แอล ด้วยถ้าสมมติชีคได้ไปได้ย้ายไปที่มิลานเนี่ยก็มีความมีความเป็นไปได้นะว่าจะได้เล่น ยู ซี แอล ในซีซั่นหน้าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันอันดับหนึ่งเนี่ย ต้องย้ายก่อนเออถ้าได้ย้ายแล้วก็ได้ไปเล่นกับมิลานก็อาจจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสักปีหนึ่งนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคเอาข่าวต่อไปนะครับผมก็ พูดถึงยูเว่ไปแล้วใช่ไหมทีนี้แวบไปพูดถึงดูซานวลาโฮวิชหน่อยแล้วกันนะครับผมแต่คนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ตัววลาโฮวิชหรือเอเย่นนะครับผมแต่เป็นคนนี้ เป็น ซี อี โอ ของยูเว่นะครับผมชื่อว่าฟรานเชสโกคาโวนะครับผมอ่ะพี่ขออภัยนะเขาบอกว่า ผมไม่สามารถควบคุมข่าวลือได้นะครับผมแล้วก็ตลาดนักเตะมันก็ยังไม่เปิดนะแต่ผมสามารถพูดได้ว่าดูซานวลาโฮวิชเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายเรามีความสุขกับเขามากๆเราชอบในความมุ่งมั่นของเขานะครับผมเราเชื่อใจเขาสำหรับอนาคตที่จะฝากไว้ด้วยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่า เออหยอดขนาดนี้ไม่รู้ว่าหยอดเรียกราคาหรือว่าหยอดเพราะว่าเชื่อมั่นในนักเตะจริงๆนะก็เดี๋ยวอ่ะรอดูกันต่อไปแล้วกันว่าสุดท้ายตลาดเปิดแล้วเนี่ยเราเราจะเข้าไปหาวลาโฮวิชจริงหรือเปล่าแล้วราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ล่าสุดอ่ะบอกว่าจะยื่นประมาณแปดสิบล้านยูโรเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าตลาดเปิดแล้วจะเป็นราคานี้หรือเปล่าหรือจะถูกกว่านี้ก็อยู่ที่ทีมซื้อขายของเราแล้วนะครับผม โอเค อ่ะข่าวต่อไปนะอีกข่าวหนึ่งนะครับผมก็ทิ้งท้ายจากโรมาโน่นะ โอ้ไม่สิโอ้โหโรมาโน่อีก สองสาม ข่าวเลยนะครับผมอ่ะข่าวต่อไปนะเกี่ยวกับคนนี้นะครับผมอ่ะ ข่าวต่อไปอันเนี้ยโรมาโน่เนี่ยพูดว่าอย่างที่พูดเมื่อวานผมพูดในไลฟ์หลังเกมไปแล้วว่าแบบโอ้โหเอนโซนี่แม่งน่าสงสารโดดเดี่ยวมากๆพอโดดเดี่ยวมากๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหมัน มันก็ต้องใช้คำว่าไง เออมันดู energy มันจะ drop เนาะกลัวว่าแบบเดี๋ยวใจมันจะไม่ได้แล้วหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้นะอ่ะโรมาโน่เนี่ยก็พูดถึง พูดถึงเอนโซกับเชลซีว่ายังไงนะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยให้ความสำคัญที่จะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ที่ energy เยอะๆนะครับผมสามารถวิ่งได้ทั่วสนามนะเพื่อมายืนคู่กับเอนโซ ฟาร์นันเดสนะครับผมซึ่งมันอาจจะไปออกที่ มอยเซส ไกเซโดก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจับตาดูดีดูดีลนี้ให้ดีนะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจะรุกในตลาดซื้อขายเนี่ยสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับผมแล้วก็กองหน้านะแล้วก็ให้ความสำคัญมากเลยกับการปล่อยนักเตะจำนวนมากออกไปนะครับผม อีกมุมนึงเนี่ยเชลซีเนี่ยก็มองไปที่คนนี้ด้วยนะครับผมอ่ะคนนี้ก็คือมานูเอล อูกาเต้นะที่ช่วงหลังๆนี้เริ่มข่าวเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเขาบอกว่าส่งแมวมองไปดูหลายครั้งแล้วนะครับผมและเชลซีเนี่ยกำลังจะใช้เวลาในการตัดสินใจเกี่ยวกับนักเตะสไตล์เบอร์หกคนใหม่นะและพวกเขาเนี่ยต้องการคู่หูที่ perfect สำหรับเอนโซนะซึ่งเขาต้องการใครบางคนที่จะทำให้เอนโซเนี่ยปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมานะครับผมแล้วก็เป็นใครบางใครสักคนเนี่ยแหละที่จะช่วยวิ่งไปได้ทั่วสนามเพื่อเล่นคู่กับเอนโซได้นะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าไม่รู้จะเป็น ไกเซโดหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเอ่อมาดูเอลมาดูเอ่อโทษนะมานูเอลอูกาเต้นะครับผมจริงๆไปเริ่มไปดูฟอร์มมาแล้ว เออแกะ press ได้ดีนะเลี้ยงบอลติดเท้าได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่อย่างที่บอกอ่ะก็ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกนะถ้าเป็นไกเซโดเนี่ยแล้วถ้าไกเซโดย้ายมาเราจริงๆแล้วเล่นได้อย่างที่เล่นในซีซั่นนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนกองเต้เวอร์ชั่นใหม่อ่ะกองเต้แบบ สองจุดศูนย์ สี่จุดแปด สี่ ห้าจุดศูนย์ อะไรอย่างนั้นไปเลยนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่จริงๆถ้าสมมติว่าเป็น เป็นเอนโซแล้วก็มีไกเซโดคอยเก็บกวาดให้เหมือนที่เราเคยพูดกันมาเนี่ยก็ก็น่าจะน่าสนใจดีเหมือนกันนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเอ่อไกเซโดหรือว่าจะเป็นอูกาเต้หรือ หรือว่าจะเป็นคนนี้นะครับผมอ่ะคนนี้นะโรเมโอลาเวียนะครับผมอันนี้เนี่ยโรมาโน่ก็พูดถึงเหมือนกันนะเขาบอกว่า ลาเวียเนี่ยเป็นนักเตะที่เชลซีชอบนะครับผมซึ่งเชลซีเนี่ยมีโจชิลนะที่มาอยู่ที่สโมสรนะครับผมโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นคนเซ็นสัญญากับลาเวียให้มาอยู่ในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับผมเขาบอกหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาย้ายไปที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเขาก็เซ็นลาเวียมาอยู่กับที่เซาท์แฮมป์ตันอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าชิลเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกนะเปิดโอกาสเออเขาเรียกสร้างอาชีพค้าแข้งให้กับลาเวียด้วยซ้ำไปนะดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องปกตินะครับผมที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกันนะซึ่งเชลซีเนี่ยพยายามผลักดันนะสำหรับนักเตะนะแต่ก็ไม่ได้มีแค่ตัวเลือกนี้ตัวเลือกเดียวอ่าทีนี้เนี่ย ไซมอนโจนเนี่ยของ Daily Mail บอกว่ายังไง บอกว่าเชลซีเนี่ยได้จับตาดูฟอร์มของโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะซึ่งชิลเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับผมแต่ทีมงานคนอื่นก็ยังมีข้อสงสัยมีข้อกังขาเกี่ยวกับตัวนักเตะอยู่นะครับผมซึ่งเชลซีเนี่ย ก็ได้ดูฟอร์มของอย่างที่บอกนะฟอร์มของมานูเอลอูกาเต้ด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งลิสบอนเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณห้าสิบสามล้านปอนด์นะครับผมซึ่งวิลล่าแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนจะถอนไปแล้วนะก็น่าจะไปเอาตัวเลือกอื่นแล้วเหมือนกันนะสำหรับอ่ะก็เหมือนข่าวเมื่อวานที่เล่าให้ฟังไปนะครับผมก็คือลาเวียเนี่ย อาจจะอาจจะมีมี เอ่อมีทักษะบางอย่างที่ยังไม่ตอบโจทย์ของของทีมซื้อขายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นไปได้ที่จะถูกกาชื่อออกแล้วก็อาจจะเป็นเนี่ยอาจจะเป็นอูกาเต้ไรส์หรือไม่ก็อาจจะเป็นเอ่อมอยเซไกเซโดก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเนี่ยเล่ามาขนาดนี้ครึ่งทางแล้วยังมีอีกมีอีกเพียบเลยนะครับผมอ่ะค่อยๆฟังกันไปเรื่อยๆนะส่วนข่าวต่อไปนะครับผมที่จ่าหัวอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับผมก็คือเกี่ยวกับอ่ะเนย์มาร์จูเนียร์นะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากเลอกิฟต์นะครับผมบอกว่า เปแอสเชและแมนยูเนี่ยได้เริ่มเจรจาถึงความเป็นไปได้นะที่จะเอาเนย์มาร์ไปอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเอเย่นที่เริ่มทำงานแล้วนั่นก็คือคาเซมิโร่นะที่คอยโน้มน้าวแล้วก็อยากจะให้มาแบบยืมตัวด้วยซ้ำ เชลซีเนี่ยยังคงติดตามสถานการณ์ของเนย์ม่าร์อยู่นะครับผมแต่การที่ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจต่อความพยายามที่เซ็นสัญญากับเนย์ม่าร์ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะก็ พูดมาตลอดเลย พูดอ่ะพูดดีๆฟังดีๆนะใครแบบเออสมมุติว่าแบบเผื่อเผื่อบางคนดูแค่ปกแล้วไม่ได้ฟังนะ ผมพูดมาตลอดว่าเนย์ม่าร์เนี่ยมันลือ ออปชั่นอะไรต่างๆเนี่ยแพงค่าเหนื่อยก็แพงค่าตัวก็แพงอายุก็เยอะแล้วเหมือนกันพออายุเยอะแล้วเนี่ยมัน มันก็ขัดกับโปรเจกต์สโมสรเนาะเออเพราะเราอยากได้ตัวนักเตะอายุน้อยๆถูกป่ะแล้วบวกกับว่าซีซั่นหน้าเนี่ยเราไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปด้วย มันก็เลยเป็นเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหาปีกมาเพิ่มนะแล้วลองคิดดูถ้าสมมติเนี่ยเรามีมูดิกแล้วเรามีเนย์มาร์ที่เล่นในปีกซ้ายแบบเดียวกันอีกอย่างเงี้ยมัน มันจะไปคุมกำเนิดมูดิกด้วยหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นแหละอย่างที่ผมพูดมาตลอดเลย อ่ะอาจจะไปนิวคาสเซิลด้วยซ้ำไปนะเพราะว่านิวคาสเซิลเพิ่งได้ไปแชมเปี้ยนลีกไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย squad depth ต้องใหญ่ขึ้นเราต้องการตัวประสบการณ์ที่เล่นในบอลยุโรปมาแล้วด้วยซ้ำไปนะแต่อย่างที่บอกอ่ะถ้าสมมติว่าข่าวมาบอกอย่างนี้แมนยูก็สนใจเหมือนกันแมนยูมีคาเซมิโร่ไปไปโน้มน้าวแล้วไปเป็นเอเย่นแล้วอ่ะก็ก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายเนี่ยจะมาทีมไหนระหว่างแมนยูกับนิวคาสเซิลแต่พูดอีกทีว่าไม่มาเราแน่นอนข่าวที่เกี่ยวกับเราน่าจะเป็นลือนะคือ ถ้าจะมีจริงๆก็คือความดื้อของโบลี่นั่นแหละที่มันจะเอาให้ได้แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่ผมใช้คำว่าเป็นลือนะลือก็คือเรื่องของทีมแพทย์เนาะก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละอันนี้รายงานจากเจคอบไจเบิร์กของการ์เดียนนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมนับตั้งแต่ที่โบลี่แล้วก็เคเลแคปิตอลเข้ามาเนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับผมก็ได้รับการ ยกเครื่องทีมแพทย์ใหม่หมดเลยนะครับผมซึ่งประเด็นนี้เนี่ย มันเลยมีการถกเถียงกันในกลุ่มของนักเตะเชลซีนะว่าแบบเออเปลี่ยนดีหรือเปล่ามันเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นแค่ไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออก็คนซ้ายเนี่ยโทษทีผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ก็เป็นเป็นบุคลากรที่อยู่กับเชลซีมานานนะอยู่มา สิบสี่ สิบห้า ปีใช่ไหมเดี๋ยวถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเออแล้วก็แล้วก็สนิทสนมกับนักเตะด้วยเออประมาณนั้นเพราะฉะนั้นตอนที่เขาถูกปลดออกไปเนี่ยก็ค่อนข้างกระทบกับสภาพจิตใจนักเตะด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็นั้นก็อย่างที่บอกเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าในซีซั่นหน้าเนี่ย เออทีมแพทย์ทีมใหม่เข้ามาเนี่ยจะจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนแล้วก็จะ เออนักเตะจะยังมีปัญหาบาดเจ็บต่อเนื่องอยู่หรือเปล่ารอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ้าว ก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะช่วงท้ายๆแล้วก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเกี่ยวกับโรเมลูลูกากูนะครับผมแต่อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับของวลาโฮวิชเลย ไม่ได้เป็นตัวลูกากูพูดนะแต่เป็นคนนี้ครับผมอ่าก็คือจูเซเป้แมรอตตานะครับผมอันนี้เนี่ยเป็น ซี อี โอ นะครับผมเป็นประธานของอินเตอร์มิลานนะ ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับลูกากูว่ายังไงช่วงนี้ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับลูกากูบ่อยนะเขาบอกว่าลูกากูเนี่ยชอบเสื้อที่เขาใส่อยู่นะครับผมอ่าเขาบอกว่าเขาดูผ่อนคลายมากๆที่อินเตอร์นะสิ่งเหล่านี้นั่นแหละเป็นแง่มุมพื้นฐานนะครับผมแล้วก็ความต้องการของเขาเนี่ยคือต้องการจะอยู่กับเราต่อไปอ่าอยู่กับเราต่อไปนะครับผมเขาบอกว่าการยืมแต่การยืมตัวของลูกากูเนี่ย จะจบลงในวันที่สามสิบมิถุนายนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะกลับไปที่เชลซีนะและเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างที่สโมสรนั้นนะครับผมแต่สิ่งที่บอกได้ก็คือเราจะรอเขาอยู่ที่ตลาดซื้อขายเออไปหวานซะแล้วไอเวนอ่ะก็ เอออย่างที่ผมบอกนะเพื่อนสนิทผมก็เป็นแฟนเป็นแฟนเดนตายของอินเตอร์นะครับผมผมก็ลองถามแหละว่าแบบเออแบบเฮ้ยมันชอบจริงหรือว่าอะไรยังไงอะไรประมาณอย่างนี้เนาะก็เออมันก็บอกว่าแบบตามข่าวตามข่าวจากฝั่งของอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากได้ อยากให้เก็บไว้นั่นแหละลูกรักเลยเออเพื่อนผมบอกอย่างนี้เนาะลูกรักเลยลูกรักเลยแล้วก็แต่อย่างที่ไม่มีตังค์ซื้ออยากจะยืมต่อเนี่ยแหละแต่ถ้าสมมตินะมันอยู่ที่ผมว่าเงื่อนไขมันก็อยู่ที่ เหมือนคล้ายๆเมสันเมาท์แหละอยู่ที่พอชถ้าสมมติพอชเนี่ยคุยแล้วโอเค ก็อาจจะไม่กลับมาที่อินเตอร์แล้วก็ได้นะเหมือนกันแต่ถ้ามันคุยไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยอ้าวคราวนี้ก็แมลอต้าก็ลูบปากเลยเออถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่จริงๆนะอย่างที่บอกนะเขาเคยพูดไปแล้วว่าหกเต็มสิบอยู่กับอินเตอร์ต่อแน่นอนอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพูดคุยดีลอะไรทุกอย่างเนี่ย ถ้าสุดท้ายคุยกับพอร์ตลงตัวมันอาจจะไม่ลูกากูมันอาจจะไม่กลับมาที่อินเตอร์แล้วก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันแต่อย่างที่บอกนะ เอ่อแมลอต้าแล้วก็อินเตอร์เนี่ยรอช้อนรอช้อนอยู่เลยถ้าสมมติว่าในกรณีที่ว่าไม่ไม่อยู่กับเชลซีแล้วจริงๆนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามมาต่อไปแล้วกันลองสังเกตนะช่วงนี้ลูกากูไม่ปีปากพูดอะไรเลย เพราะผมว่าก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะในความเห็นผมนะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีแล้วก็ไม่ปากเสียไม่ปากหมาเนาะแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่มีอยู่แหละแล้วก็อย่าลืมนะตั้งแต่ซีซั่นนี้เอ้ยโทษทีปี สองพันยี่สิบสาม นี้มาลูกากูเนี่ยกลับมาฟิตแล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมไปเกือบ ยี่สิบ ประตูแล้วนะเว้ยฟอร์มดีเหมือนกันนะเออถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันก่อนหน้านี้แมลอต้าบอกโอ้โหฟอร์มไม่ดีไม่เอาไม่อยากได้แล้วเขาไม่ใช่ลูกากูที่เรารู้จักเลยแต่พอฟอร์มดีปุ๊บอ่ะเริ่มแบบเริ่มอยากจะเก็บไว้เริ่มอยากจะเก็บไว้ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันสำหรับอนาคตของโรเมลูลูกากูนะครับ อ่ะส่วนอีกคนนึงนะครับผมที่กลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนั่นก็คือคารัมฮัสซันโอดอยนะอันนี้ก็เป็นรูปจากของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมก็ขอบคุณโอดอยนะครับผมที่ยืมตัวกับทีมมานะแล้วก็อ่ะน้องก็มาในของตัวเองด้วยนะครับผมอันนี้ก็ขอบคุณเขากลับเหมือนกันนะครับผมก็อย่างนั้นเหมือนกันเลยเหมือนลูกากูเหมือนลูกากูเลยก็คือเดี๋ยวพอกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเรามีคุยกับพอสก่อนแล้วลองเล่นกันสักนิดนึงนะช่วง pre-season ถ้าไม่โอเคจริงๆก็น่าจะถูกขายออกไปเหมือนกันนะสำหรับเอ่อคารัมฮัสซันโอดอยนะครับผม โอเคอ่ะทิ้งท้ายกันที่ข่าวของคนนี้หน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นข่าวจากสกายเยอรมนีนะครับผมบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยมองเดเคนไรส์นะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีมนะครับผมแต่ก็รู้ดีว่าอาร์เซนอลเนี่ยพยายามจะเซ็นสัญญากับกองกลางคนนี้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะอ่ะก็ ไม่แปลกหรอกเก่งขนาดเนี้ยถูกป่ะฟอร์มก็ดีด้วยช่วงนี้โอ้โหนอกจากตัดเกมได้ intercept บอลได้ยังยิงยังขึ้นมายิงได้อีกนะพาทีมเข้าเข้าไปลุ้นเขาเลยนะเข้าไปเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยซ้ำไปนะเออก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะมาแล้วเดี๋ยวทูเคิลมันก็คงเล็งไว้ตั้งแต่ตอนที่อยู่กับเชลซีแล้วแหละเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยเอ่อเดคเคนไรท์จะย้ายไปทีมไหนนะครับผม เอ่อมียิบยิบย่อยๆอีกนิดนิดหน่อยๆก็คืออ่าโรมาโน่มีพูดถึงโควาซิชด้วยนะครับผมบอกว่าเออยังไม่มีอะไรแน่นอนนะสัญญาใหม่ยังไม่ต่อยังไม่ได้ต่อออกไปนะครับผมแล้วก็ เออคิดว่าจะเป็นสโมสรในเยอรมันหรือไม่ก็อังกฤษนี่แหละที่น่าจะได้ตัวโควาซิชไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็แต่เชลซีเนี่ยมุมของเชลซีไม่อยากจะจ่ายค่าตัวเอ้ยไม่อยากจะเสียแบบไปฟรีๆแน่นอนต้องได้ค่าตัวกลับมานะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะไปจะไปเป็นเขาเรียกนะจะไปเป็นกองกลางของทูเคิลอีกคนนึงหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมโอ้โหวันนี้ข่าวเยอะข่าวเยอะนะแต่พยายามเล่าให้กระชับที่สุดนะครับผมอ่ะโอเค ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากไปด้วยเหมือนเดิมเลย Ray of Sunshine นะครับผมใครมีใครมี plan มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษก็ทักไปได้เลยนะครับผมทั้งแฟนเพจ ไลน์ แอดแล้วก็ติดตามได้ใน TikTok แล้วก็ Instagram Ray of Sunshine ฝากไปด้วยนะครับอีกอันนึงนะครับผม Balu Organizer นะใครมี plan จะจัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่ทำได้หมดเลยสามร้อยหกสิบองศาทักไปได้เลยนะครับผมแฟนเพจบาลัวนะครับผมแล้วก็ ไลน์ แอดบาลัวนะครับโอเคแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้เนาะก็แชร์คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าไงพอจะรั้งเมสันเมาท์ได้หรือเปล่านะแล้วก็คิดว่าไกเซโดเหมาะไหม หรือว่าจะเป็นลาเวียหรือจะเป็นอูกาเต้หรือจะเป็นเดเคนไรส์อ่ะก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ พูดอีกทีนะพูดอีกทีเลยเชลซีเนี่ยหมดลุ้นเนย์มาร์ทุกอย่างมันเป็นลือหมดเลยเว้ยคิดว่าไม่น่าจะมาเราไม่น่าจะมาเราแน่นอนนะก็จะไปนิวคาสเซิลหรือแมนยูก็เออก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นสองทีมนี้แหละเออหรือไม่ก็เป็นทีมอื่นไปแต่คิดว่าไม่น่าจะมาหาเราเนาะทุกคนคิดเห็นยังไงก็แชร์คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมเราอ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย